เราก็จะมาดูเส้นหลักในมือนี้ทั้ง4เส้นว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับเส้นแรกคือเส้นชีวิต เส้นชีวิต ถือว่าสั้นนะครับแล้วก็ ในตัวของเส้นชีวิตเอง ก็จะมีเกาะเกิดขึ้น ในส่วนต้นของชีวิตหรือว่าในวัยเด็กมือนี้ก็จะมีโอกาสนะครับที่จะใช้ชีวิตอย่างยากลำบากมีปัญหาอาจจะอยู่ไกลพ่อแม่หรือสุขภาพร่างกายเจ็บป่วยก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะมีโรคประจำตัวนะแต่ก็อาจจะไม่รุนแรงเกี่ยวกับเรื่องของบริเวณทรวงอกอันนี้ก็ควรจะต้องระวัง นอกจากนี้คนที่เส้นชีวิตสั้นเนี่ย มักจะเป็นคนที่ใจร้อนวู่วาม นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าของมือนี้เนินอังคารต่ำสูง จะส่งผลให้เรื่องของเวลาโมโหเนี่ย ก็จะทำอะไรที่ ค่อนข้างรุนแรงได้ง่ายๆนะ จุดต่อไปก็คือ เส้นสมอง เส้นสมองมีความโค้ง ลงมาที่บริเวณเนินจันทร์ในลักษณะนี้ เส้นสมองที่ไม่ตรงนะก็คือมีเหมือนเป็นรอนคลื่นอะไรพวกนี้ จะบอกได้ว่าเจ้าของมือเนี่ยจะเป็นคนที่ ค่อนข้างจะชอบความสนุกสนานความบันเทิงความรื่นเริง แล้วก็ ชอบอยู่ในสังคมที่มีความสนุก ไม่ชอบความเครียดความกังวล ส่วนตอนปลายที่ชี้มาบริเวณเนินจันทร์เนี่ยก็แสดงว่าเจ้าของมือเนี่ยมักจะมีกระบวนการคิดหรือการตัดสินใจเนี่ย ที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนอยู่พอสมควร จะทำอะไรก็ สามารถคิดไตร่ตรองได้ดีนะก่อนจะทำอะไร นอกจากนี้ เส้นใจของเจ้าของมือนี้ เกิดขึ้นในลักษณะนี้ นะแล้วก็ จะมีเกาะเกิดขึ้น บริเวณเส้นใจ รวมถึง มีเส้นที่แตกลงบริเวณข้างล่างลักษณะนี้ ก็สามารถตีความได้ว่าเจ้าของมือเนี่ย จะเป็นคนที่ จิตใจเนี่ยมักจะไม่ค่อยนิ่งหรือว่านิ่งได้ยากลำบากเป็นคนที่มีความคิดกังวล หรือว่า เอาความคิดเนี่ยมาเป็นอารมณ์มาเครียดมากังวลได้ค่อนข้างง่ายจากลักษณะของเส้นที่มีเกาะมาสัมผัสแล้วก็เส้นที่แตก เป็นฝอยชี้ลงด้านล่างเนี่ย รวมถึงตอนปลายชี้ไปที่เนินพฤหัสทั้งสองเส้น แสดงว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของการงานหน้าที่ค่อนข้างดี จุดต่อไปก็คือเส้นวาสนา สำหรับเส้นวาสนาในมือนี้จะเห็นได้ว่าเส้นค่อนข้างคมชัดนะขึ้นจากกลางมือ แล้วก็ขึ้นมา จะเห็นได้ว่าเส้นวาสนาค่อนข้างนะค่อนข้างเยอะเหมือนดี นะ ก็จะเห็นประมาณนี้ นอกจากเส้นวาสนานะครับที่จะขึ้นมาค่อนข้างตรง ผ่านที่รากอังคารนะ แล้วก็ชี้ตรงขึ้นไปบริเวณเนินเสาเลยตอนปลายแตกเป็นกิ่งเป็นก้าน ถ้ามองในภาพรวมนะครับก็ถือว่าการงานการเงินของมือนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดี มันควรจะดีนะ แต่ว่า ในเส้นวาสนาจะเห็นนะครับว่ามีเส้นมาสัมผัสเหมือนเส้นเกาะใหญ่ๆจุดนี้กับจุดนี้ เพราะฉะนั้นแทนที่เรื่องของการงานการเงินเนี่ยมันจะดีเต็มที่เลย มันก็จะโดนบั่นทอนจากเกาะพวกนี้ส่งผลให้เจ้าของมือเนี่ยการงานการเงินอาจจะไม่ดีตามที่หวังที่ตั้งใจ นอกจากนี้ในเรื่องของการพัฒนานะเจริญเติบโตก้าวหน้าเนี่ย ก็เหมือนจะดีอีกเช่นกัน มีเส้นพุธเส้นอาทิตย์มาส่งอิทธิพลถึงเส้นวาสนา แต่ว่าเส้นเหล่านี้มันเบลอไม่ชัดขาดตอน วาสนานะ เส้นวาสนาเข้มคมชัด แต่ว่าก็ยังมีเครื่องหมายไม่ดีมาสัมผัสส่งผลให้เรื่องของ การงานการเงินเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร รวมถึงโอกาสเจริญก้าวหน้าเนี่ยมีทั้งเส้นอาทิตย์และเส้นพุธมาส่งอิทธิพลถึง โอกาสก้าวหน้าก็มี แต่ว่าในความก้าวหน้ามันก็ไม่ได้พัฒนาแบบต่อเนื่องนะมันมาเป็นระยะระยะส่งผลให้เรื่องของการเจริญก้าวหน้าเนี่ยก็อาจจะ ไม่เต็มร้อยนักนะ ทีนี้เราก็จะมาสรุปรวมเส้นนะเส้นของมือนี้เป็นอย่างไรบ้างเริ่มจากเส้นชีวิตก่อน เส้นชีวิต สั้นแล้วก็มีเกาะ จุดนี้ก็อยากจะแนะนำว่าถ้าหากเจ้าของมือสามารถตรวจเช็คสุขภาพได้ก็ควรตรวจเช็คนะเพื่อป้องกัน ถ้าเกิดมีโรคภัยอะไรจะได้ป้องกันรักษาแต่ต้นๆแล้วก็ให้ระวังเรื่องของความใจร้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่มีอารมณ์โมโหโกรธอะไรพวกนี้ อารมณ์จะขึ้นเร็วมากกว่าปกติ จุดต่อไปก็คือเรื่องของเส้นสมอง ตัวของเส้นสมองเอง จริงๆก็ไม่ได้มีความเสียหายอะไรนะ จุดต่อไปคือเส้นใจ เส้นใจเนี่ยบอกได้ว่าเจ้าของมือน่ะในเรื่องของการทำงานความมุ่งมั่นในการรับผิดชอบอะไรพวกนี้ดี แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของความเครียดความกังวล ไม่ว่าจะเป็นจากเรื่องต่างๆ อาจจะส่งผลเข้ามาทำให้เจ้าของมือเนี่ย มีความทุกข์ความกังวลซึ่งสุดท้ายแล้วถ้ามากๆเนาะมันก็จะส่งผลเสียถึงสุขภาพซึ่งเรื่องของสุขภาพร่างกาย อาจจะมีพื้นฐานที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อยู่แล้ว อาจจะกระทบกระเทือนได้ นอกจากนี้เรื่องของเส้นวาสนาการเงิน ให้มองในภาพรวมก่อนว่ายังไงมือนี้ก็มีเงินนะมีเงิน มีกินมีใช้แน่นอนไม่อด แต่ว่าถ้าอยากจะพัฒนาต่อไปให้มันรวยให้มันเลิศให้มัน ปังเนี่ย อาจจะไม่ได้ตามที่ต้องการมากนักเพราะว่าเส้นต่างๆมันไม่สมบูรณ์แล้วนะแม้ว่าแนวทางการเกิดขึ้นเขาจะดี แต่ว่าเส้นมันไม่สมบูรณ์ก็อาจจะได้พัฒนาได้ระดับหนึ่ง โดยสรุปรวมแล้วมือนี้ไม่ว่าจะเป็นจากเนินจากเส้นนะครับก็ถือว่า ให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีกลางๆขึ้นไปถึงข้างบนนะไม่ได้เสียหาย